ตรวจสอบในหน่วยงานแล้วปรากฏว่ามีชื่อผมเนี่ย เคยเข้าคุกมาแล้ว10 ครั้งแบบนี้ ข้อหาอะไร แต่ติดมาแล้วนะติดแล้วออกมาทำชั่วเข้าไปใหม่ติดออกทำชั่วใหม่แสดงว่าไอ้นี้ ถ้าเรารู้แล้ว ออกห่างเลย มันแก้ไขตัวเองไม่ได้ แต่ยังดีที่ว่า มันต้อง เขาเรียกว่าต้องเข้าคุกทุกครั้งอะนะครับ หรือว่ามีประเด็นนี้แล้วแต่ว่าชนะคดีหรือแพ้คดีให้เห็นว่าอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้ามาเจอแล้วว่าอยู่ในสถานะหนีคดีเนี่ย อันนี้เลวร้ายมากครับ มันคนละเลเวล นะครับมันมีคนคนหนึ่งอยู่ในวงวานว่านเครือเราตอนนี้เขาออกไปแล้วอะ ที่ใหม่ชลวันก็เอามาลงเหมือนกันโอ้อันนั้นก็เยอะครับเยอะ แต่มันจะเป็นลักษณะเสร็จสิ้น คนคนนั้นจะเป็นลักษณะเสร็จสิ้น หรืออยู่ระหว่าง คือมีคดีเยอะเนี่ยแต่อยู่ระหว่างบ้างหรือบางอย่างเสร็จสิ้นไปแล้วหรือบางอย่าง ยังดำเนินการอยู่ หมายความไม่ได้หนีคดีอันนั้นก็ถือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งนะ อีกแบบหนึ่งแต่อันนี้คือหนีครับล่าสุดนี้คือหนี ทั้งนั้นทั้งนี้เราไม่บอกชื่อนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่า ให้เขาสามารถ ที่จะมาแก้ตัวมาอะไรได้นะแต่ด้วยข้อมูลเราก็ต้องยอมรับ ใช่แน่ๆนะครับ แต่ลักษณะแบบนี้มันอันตรายมากนะครับคุณครูครับถ้าเรามาเจอคนแล้ว เราไปรู้ทีหลังว่าเขามีประวัติอย่างนี้ แล้วยังหนีคดีเนี่ย ต้องใจหายแวบเลย เฮ้ยสมมติที่ เขาได้ใจเราไปหรือยัง เรา สงสารเขาหรือยังเรากำลังสนับสนุนเขาอยู่ใช่ไหม สมมติอย่างเงี้ยมันเฮ้ยเรายังไม่โดนใช่ไหมเนี่ยเรายังไม่โดนใช่ไหม นะเรายังไม่โดนโอ้ถ้าเรายังไม่โดนโอเคออกห่างดีกว่า มันจะได้ ทำให้คนที่ ใหม่เพจใหม่ชลวันถือว่าทำบุญนะ ลักษณะนี้คือว่าทำบุญนะครับ ไม่รู้ไปเจอด้วยบังเอิญหรือเปล่าแต่ว่าแกได้ทำบุญเพื่อไม่ให้คนเหล่านั้นไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเพิ่ม คนที่โดนส่วนมากจะเป็นคนที่จริงใจ จริงใจฮะ พวกนี้เขาไม่มีการขู่บังคับนะครับแต่ใช้ความแยบยล อาศัยความ เขาเรียกว่าอาศัยความจริงใจของคนอื่นนะ แล้วเอาความจริงใจคนอื่นมาลงโทษคนอื่น ในที่สุด นะครับดังนั้นผมก็ ให้เครดิต เพจใหม่ชลวันนะถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าดีนะเพราะว่ามาอยู่ในวงวานว่านเครือ ทำให้คนที่เขาจริงใจอยู่ในเรื่องนี้เข้ามาเดี๋ยวเขาจะเบื่อหน่ายอะไรวะ เรามาอยู่ตรงนี้ทำไมเราถูกหลอกถูกนั่นถูกนี่แล้วจะหาว่า ยูทูบเบอร์ลุงป้าทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นถือว่า ไม่ให้เกิดความเสียหายมากไปกว่านี้ ผมไม่ได้ระบุชื่อใครนะว่าผมเป็นห่วงแล้วล่ะเฮ้ยทำไมเรามาอยู่ตรงนี้วะเพราะผมก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยไงยูทูบเบอร์ลุงป้าด้วยไง ผมเห็นอย่างนี้เฮ้ยแย่แล้วอ่ะ เรามีโอกาสที่จะเสียชื่อเสียงด้วยนะ จะถูกมองในทางแย่ด้วยนะ ดังนั้นเราก็จะต้อง ฝากเตือนนะครับไปทุกที่เลยนะครับว่า เฮ้ยมันโลกเรานี้อยู่ยากนะ <laughs> สังคมนี้อยู่ยากเลยเนี่ย เราเดินผ่านใครเราไปสนิทสนมกับใครเนี่ย ต่อไปจะต้อง ให้กรอกประวัติได้ไหมเนี่ย หรือ มี หน่วยงานของรัฐมีไหมว่าเข้าไปที่ใดแล้ว สามารถ ไปสอบถาม บัตรประชาชนคนนั้นคนนี้ หรือมีอะไรแล้วก็ไปสามารถกรอกเข้าไปหรือชื่อกรอกเข้าไปได้ไหม ถ้าชื่อนี้กรอกไปไม่มีตัวตนอ่ะแสดงว่าหนึ่ง มันกำลัง หลอกเราอยู่สองมีตัวตนกรอกไปแล้ว หน้าตาเหมือนกันไหมผมเคยเจอนะครับ เล่นเฟซอยู่อย่างเงี้ย มีกลุ่มเยอะมากนะครับคนที่อยู่ในเฟซนะคุยเฟซคุยอะไรกัน แล้วมันมีคนคนหนึ่งครับแกเป็นปลัด หน้าตาดีแล้วไอ้คนที่ปลอมเนี่ย เอารูปปลัดมาลงเพจเนี่ยลงเฟซเนี่ย แล้วไปเอากิจกรรมของปลัดคนนี้เนี่ยมาลงตลอดเลยจนเราเชื่อมั่นเลยว่าเป็นคนคนนี้ สาวๆนี้ กรี๊ดใหญ่เลยนะครับเพราะว่า มันลงรูปต่อเนื่องอย่างลึกซึ้ง มันคงไปดูว่าวันนี้ปลัดรูปหล่อคนนี้เขาทำกิจกรรมไหนมันก็เอามาลงในกลุ่มมัน แล้วก็มาหลอกลวงผู้หญิงนะหลอกลวงผู้หญิงหลายอย่าง จน ปลัดคนนี้อยู่ทางเหนือจนมันไม่รู้เกิดเหตุอะไรไม่รู้นะ มีคนไปพบ ว่าปลัดคนนี้ ชื่อจริง เขาเป็นอะไรเป็นปลัดแล้วก็ชื่อจริงอยู่ไหนอ๋อเขาเอาแต่รูปมาครับแต่เขาเอาชื่อตัวเองแต่เอารูปมาแต่เอาชื่อตัวเอง แล้วมันมีการไปค้นพบว่ารูปคนนี้อาจจะไปเจอรูปแบบนี้แล้วไปอยู่ ในเรื่องอื่น ในเอกสารเอ๊ะเหมือนกันว่ะเอ้าชื่อไม่เหมือนกันเว้ย ผมเนี่ย เป็นคนตั้งกลุ่มไง ผมแล้วก็ฝากคนอื่นติดต่อเขาให้ได้เลยติดต่อให้ได้เลย ติดต่อเขาให้ได้ใช่รูปนี้ใช่คุณไหมครับชื่อคุณ แบบนี้ครับบอกอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ ผมไม่เคย มาอยู่ในกลุ่มนี้เลย เวรกรรมแล้วทีนี้เราก็นัดหมายกันแล้วจะเอายังไงวะ ไอ้นี่มันหลอกคนอื่นเอารูปหลอกคนอื่นมาแล้วหน้า เฟซมันก็เอาแต่กิจกรรมคนนั้นมาลงมาลงมาลงจนให้เราเชื่อ ว่าเป็นเขานะฮะ พอนัดหมายแล้ว ผมก็เลย ติดต่อ กับปลัดคนนี้แล้วให้มาในกลุ่มผมเลยเอาแล้วเอาชื่อจริง แล้ว เอาเฟซของปลัดคนนี้ มาเข้ากลุ่มเลย โอ้ยความแตกครับ ปลัดทีนี้ปลัดก็เลยมาอยู่กับพวกเราเลย ตัวจริงเสียงจริงชื่อจริงมาเลย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่แปลกใจเลยที่มีการว่า ผู้ชายเรียกว่าไม่ตรงปกผู้หญิงหลอก หลอกผู้ชายอ่ะ เอาแต่รูปสวยๆมานะครับ อีกอันหนึ่งเหมือนกันนะฮะ เป็นลูกศิษย์ผม เขาสวยนะครับ เป็นคุณครูอยู่ที่สมุทรปราการเนี่ย แล้วผู้หญิงคนหนึ่งเอารูปของเขามาลงแล้วก็ไปหลอกผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคดีคดีความจำได้ไหมครับ อะไรนะ ลืมชื่อเขานะพี่อะไรชะออนนะพิมพ์ ครูพิมพ์ใครจำได้ครับ สวัสดีครับเจ๊แดงไกลครับนั่นก็เหมือนกันครับเอารูปลูกศิษย์ผมเนี่ย สวยๆมาลงแล้วก็มาจีบจนไอ้นี้คิดว่าเป็น น้องพิมพ์เนี่ยนะครับ จนแกมารู้ตัวทีหลัง ไปแจ้งความเรื่องใหญ่เลย ออก รายการโหนกระแสเลย นะถ้าจำได้นะครับ คุณเซซิเลียครับสิครับผมนะฮะบอกว่า Good morning อาจารย์กดให้แล้วนะคะวันนี้หยุดเลยมันมีเวลาได้ฟังโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณเจแอนแดงไกลนะครับทักทายเนาะอาจารย์คุณสมบัติสิครับคุณกัญจนาคุณดวงนภานะครับคุณครูคุณประพิษนะครับคือผมเจอเรื่องแบบนี้มาบ่อยไง นะเรื่องแบบนี้มาบ่อย พอเหมือนปลัดอะพอปลัดมาอยู่กับกลุ่มผมจริงๆเนี่ย โอ้โหทุกคน อึ้งเลยว่า แกไม่เคยรู้เรื่องเลย เราก็เลยเอา เจ้าของจริงชื่อจริง มาอยู่ในกลุ่มแล้วก็คุยกันเลยปกติเลย ส่วนในนั้นก็ต้องหายจ้อยเลยครับโอ้โหแสบมากครับ ทำไมคนจึงเลวอย่างนี้นะฮะ สวัสดีครับพิสดานะครับคุณแฮปปี้ครับคุณมุกดาหารนะครับ คุณสายใยคุณแอมนุสนะสวัสดีครับอาจารย์นะคุณนง คุณนางบุญศักดิ์นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นอุทาหรณ์พวกเรานะครับ แล้ว จริงๆถ้าพูดจริงๆนะ คนคนนี้เขา ประกาศแล้วว่าเขาไม่ใช่ฝั่งลุงป้าแล้วนะนานแล้วนะครับ เขาเป็นเอกเทศ เขาเป็นอิสระ แต่ด้วยเหตุผลคนใดอาจจะเป็นเพราะว่าการ จะยังมาอยู่ในกระบวนการจัดซื้อจัดขาย ผลิตภัณฑ์เนี่ยอาจจะยังเป็นประโยชน์หรือเปล่าผมก็คิดอย่างนี้นะครับ ไม่ขึ้นตรงต่อลุงป้าแล้วนะแต่ถ้ายังมาขายสินค้าเราก็ไม่ว่ากันไง มาเกี่ยวข้องเราก็ไม่ว่ากัน นะครับ ดังนั้นลุงป้าและพวกเราเองก็ถูกลายล้อมด้วยคนแบบไหนไม่มีใครรู้เลยนะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับเพื่อจะหยุดยั้งคนประเภทนี้นะครับจะมีอีกบ้างไหมเราก็ไม่รู้ นะครับจริงๆอย่าหลอกกันนะครับ FC เนี่ยมันเขาเป็นมีอุปการะต่อเรามากเขาเป็นมีอุปการะต่อเรามากครับ FC เขาดูให้เรานี่ก็เป็นบุญแล้ว เนี่ยผมเนี่ย ร้อยกว่าคนมาดูให้ผมทุกครั้งทุกท่านก็มีอุปการะต่อผมมหาศาลแล้วครับจะไปหลอกเขาทำไม แค่คิดก็บาปแล้วครับที่จะไปหลอกคนอื่นนะครับ แค่เขามาดูให้เราก็เป็นบุญแล้ว ดูโฆษณาให้เราทุกคนบอกอาจารย์ดูโฆษณาอยู่นี่ยิ่ง ภูมิใจมากนะครับแบบนี้ จะไปหลอกลวงกันทำไมอ่ะ น่ะถ้าอย่างผู้ใหญ่ใจดีเช่นเจ๊แอนน่ะจะซื้อให้ยูทูบเบอร์ลุงป้า หลายๆคนแบบนี้ นะครับ เจ๊แอนก็เต็มใจด้วยเสน่หาด้วย เพราะว่าเราอยู่ฝั่งลุงป้า ก็ขอให้ธุรกิจเจ๊แอนนะถ้ามีแล้วก็เจริญรุ่งเรือง นะครับนะฮะ เป็นไปตาม อัลกอริทึมหรือเป็นไปตามแบบของ YouTube ที่เขาทำไว้ ให้คนที่สนับสนุนช่องนั้นให้อยู่ได้ ด้วยลักษณะแบบนี้นะครับ นะก็เลยมี ระบบ super sticker Super Thanks super อะไรมานะครับแบบนี้เนาะนะครับ ดังนั้นเรื่องต่างๆแบบนี้เราก็คิดว่าเฮ้ยมีประโยชน์นะครับมองแล้วมีประโยชน์นะครับก็คือถ้าเรารู้ว่ามีคนแบบนี้อยู่ คือการอยู่นานๆเนี่ย มันมีคำหนึ่งที่ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่คือเวลาพิสูจน์คน เวลาพิสูจน์คนใช้ได้หลายอย่างนะครับในเพื่อนร่วมงานนะครับแม้แต่คู่รัก เวลาก็พิสูจน์เขาได้ <coughs> นะครับ ทุกคนมีโลกส่วนตัว เมื่อมาอยู่รวมกันก็ต้องหารโลกส่วนตัวออกคนละครึ่ง จากนั้นก็เอาความรัก เอาความภักดี เอาความเป็นเพื่อน เอาความรับผิดชอบให้มีหลายเลเวลให้มีหลายแอปพลิเคชัน วันนี้เราเบื่อในความรักเรายังมีความเป็นเพื่อนกัน วันนี้เรา เบื่อเหลือเกิน ไม่ชอบไปหมดเลย เราก็มีความรับผิดชอบ ให้มาทดแทนกันให้ได้เพราะว่าจิตใจเรามัน เกิดดับเกิดดับคิดนั่นคิดนี่เป็นฐานของอารมณ์ต่างๆมากมายเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวไม่พอใจ ไปเจอกัน อารมณ์มาจากที่ทำงานบางทีก็ทะเลาะเบาะแว้งไม่เป็นที่น่าพอใจเราต้องดึง ส่วนต่างๆมาใช้ประโยชน์ วันนี้ความรักจืดจางมีความเป็นเพื่อนหนาแน่นวันนี้เป็นเพื่อนจืดจางความรักขึ้นมาแล้วก็เพิ่มขีดแต่ละขีด วันนี้เขาร้อนมาแล้วก็ เป็นน้ำไปให้เขา วันนี้เราร้อนเขาก็เป็นน้ำมาลูบเรา นะครับดังนั้นการอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นอะไรนะครับมันจะต้องมีหลักคุณธรรมประกอบเสมอ นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้สำคัญทีเดียวนะสำคัญทีเดียว นะดังนั้นเพลงนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ เปิดสุดท้ายนะครับของพี่สุดาน้ำ โอ้โหนะครับ ติดตามต่อไปฮะผมพูดวันนี้ผมพูดด้วยหลักการเพื่อเป็นห่วงของกระบวนการต่อสู้ของลุงป้ายังอีกยาวนาน ยังอีก 2-3 ปี
ปากหน้าสบตา
มันจะมีคนแบบไหนอีกเนี่ย
ตาก็ด่าเหมือนเดิม
แค่คนยืมเงินคนทางนี้ผมก็ว่าไม่ใช่แล้วล่ะ ส่วนตัวนะฮะ คุณจะเดือดร้อนขนาดไหนคุณไม่ควรยืมเงินคนทางโซเชียล สาบานได้ต่อให้ผมไม่มีผมก็จะไปหาขวดขาย ต่อให้ผมไม่มีผมก็จะอด
แยกลูกแยกป้า
อย่าเอาการ ยืมเงินมาเป็นประเด็นนะ อันนี้ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าพอได้ยินมามีการยืมเงินนั้นยืมไม่คืนผมว่าแย่มาก
เพราะใครคิด
นะฮะ อย่ามามีความสัมพันธ์กันกับนี้เพื่อจะเอาไว้เป็นฐานในการ ยักยอกยืมเงินยืมนั่นยืมนี่ไม่ดีเลย
แทบจะไม่
อย่าเอาความจริงใจของคนเราเนี่ยมาฆ่าเขามาทำลายเขา อันนี้พูดแบบกลางๆเนาะ ใครจะมีเงินมากมายขนาดไหนครับอย่าสร้างนิสัยในการให้คนยืมทางนี้นะครับ มันเสี่ยงสูงมาก ต่อให้เราเมตตาขนาดไหน นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ
พูดจา แยกลูกแยกป้าโดยลืมไปว่าต้องมาจากไหน
โชว์
เป็นคง เลยลงลืมไป
ใครยังไม่กดติดตามนะครับเพจ ทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าโซดาน้ำนะครับ ท่าน จะต้องได้รับ อรรถรสในเพลงอีกยาวนานนะฮะ ไม่เสียหลายนะครับ กดติดตามได้เลยนะครับ โอ้ อ้าวจบแล้วเหรอทำไมจบไวจัง โอเคขอบคุณมากครับ175ท่านเมื่อกี้ขึ้น200นะต้องขอบคุณมากครับผมนะครับ ขอให้ท่านทั้งหลายที่เป็น FCTP ทั้งหมด นะครับ ขอให้เจอแต่คนดีๆ คนที่ไม่ดีที่แอบแฝงก็ขอให้ แพ้ ไป ไม่สามารถเข้าใกล้ท่านได้ ไม่สามารถให้มันมาใช้ ภาษาสละสลวยอย่างไรเพื่อให้ท่าน อาจจะต้องไป เขาเรียกว่า เดินเกมพลาดไปหลงทางไปตกหลุมพราง ขออย่าให้เจอคนแบบนี้ขอให้ท่านเจอแต่คนจริงใจขอให้ท่าน เจอแต่คนดี ตลอดไปนะครับผมนะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกคนขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจทุกครั้งที่อาจารย์ขึ้นนะครับแม้จะไม่ได้มากมายอะไรแต่เราก็มีความสุขที่จะให้ความรักความรู้กันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ